<coughs> ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ ในช่วงยามเย็นนะครับ ในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ วันนี้นะครับ อยู่ที่บ้านหนุ่มเป๊ปซี่นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้มี รายการนะครับ คือ ไลฟ์นะครับ ไลฟ์สดช่วยอาหารช้างในครั้งนี้นะครับ ก็วันนี้ช้างก็มาหลายเชือกพอสมควรนะครับ วันนี้นะครับ เชือกแรกเลยนะครับเป็น พลายหนุ่มสุรินทร์นะครับพลายหนุ่มสุรินทร์นะครับโอ้ ทางนี้สายจะหิวแล้วนะครับ นี่น้องนำโชคนะครับ น้องนำโชคสายจะหิวแล้วนะครับร้องแล้วนะครับ นี่คือให้บรรยากาศให้ชมบรรยากาศข้างบนนะครับ วันนี้ส่วนทางโน้นจะเป็นควานช้างควานช้างแม่บ้านควานช้างนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ วันนี้นะครับ
นี่ก็คือ2 ลูกนะครับ
อันนี้มาจากทางไหนครับนี่ครับ
มาจากบ้านครับ
มาจากบ้านเนาะสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ โอ
ได้ข่าวว่าพี่เซฟสันออกเดินก็เลยมาดูครับ
้ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับโอ้ ยังมี FC อยู่นะครับ
FC ควานด้วยครับ
โอ้ควานช้างด้วยนะครับ FC นะครับโอ้ไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยววันหลังจะไปแจกลายเซ็นนะครับ
ครับผม
ช่วงนี้ไม่ได้ไปบ้านศาลาเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ
หายนานเลยครับ
โอ้ไม่มีเวลาเลยครับ ช่วงนี้นะครับ โอ
ชาวบ้านศาลารอเลยครับ
้ เดี๋ยววันหลังจะไป ไล่ช่วยช้างบ้านศาลานะครับ
เลยครับที่วันที่นู่น
โอ้ได้เลยครับวันว่างๆเดี๋ยวจัดไปนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ว่างนะครับ
สั้นไปขัดงาได้ครับ
โอ้ได้เดี๋ยวจะเอา
น้ำลด หาดทรายสวย
โอ้หาดทรายสวยนะครับ <laughs> มีช่องไหมครับ มีช่องไหมครับนี่
ครับ
มีช่องไหมครับ
ช่องพลายนำโชคแฟมิลี่ครับ
โอ้พลายนำโชคแฟมิลี่นะครับ ใครอยาก จะชมความน่ารักของน้องๆช้างก็แวะเข้าไปชมได้นะครับ อันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศ อยู่บ้านของพลายเป๊ปซี่ก่อนนะครับ วันนี้นะครับ อันนั้นเป็นขวัญเมืองเหมือนกันนะครับ ขวัญเมือง แต่ไม่ใช่ของควานเล็กนะครับ <laughs> เป็นขวัญเมืองเหมือนกันนะครับ ขวัญเมือง อันนั้นเป็นของพิศานะครับ มีช่องไหมครับนะครับ
น้องขวัญเมืองครับ
โอ้ช่องน้องขวัญเมืองนะครับ ถ้าอยากดูพี่ขวัญต้องไปอยู่ที่บ้านขวัญเล็กนะครับ ตัวนั้นเป็นทิศมานะครับ ทิศมา พลายไข่เค็มนะครับ ยิ้มหวานตลอดนะครับ ยิ้มหวานตลอดนะครับ คนอารมณ์ดีนะครับ นี่คือบรรยากาศรวมๆนะครับ ในบรรยากาศยามเย็นนะครับ อันนี้อะไรครับนี่ พลายเงินนะครับ กับควานเกตนะครับควานเกต วันนี้นะครับควานเกตก็มานะครับวันนี้มาด้วยกันเยอะพอสมควรนะครับ1 2 3 4 5แตงโมนะครับ6ซีโดอะไรนะซีโดอะไรนั่น
ก็เลยยังทำอะไร
ซีโดพลอยนะครับซีโดพลอย มีช่องไหมครับซีโดพลอยนั่น ไม่มีนะครับนู่นควานอยู่ทางนู้นนะครับนู่นควานนั่งอยู่ทางนู้นนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ
แซมสุดหล่อมาด้วยครับ
ของบ้านพลายแป๊บซี่นะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับขอบคุณ FC นะครับทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ ช่วยในอาหารช้างในครั้งนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่ช่วยเรานะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับขอบคุณนะครับ อันนี้ก็ผู้ช่วยเราก็มานะครับ อันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับพลายกาแฟนะครับ พลายกาแฟ ไปไหนไปด้วยนะครับไปทุกที่นะครับไม่ธรรมดานะกาแฟของเรานะครับ ควานช้างทางนี้ก็นั่งคุยกันอะไรไม่รู้นะครับว่าจะพอได้ค่าโทษไหมเนาะ <laughs> ได้หยอกเล่นนะครับหยอกเล่นนะครับหยอกเล่นกับควานช้างนะครับความสนุกสนานนะครับมีได้ทุกที่นะครับอย่าเครียดกันนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง โรคระบาดนะครับก็ให้ยิ้มกันเยอะนะครับ สุขที่ไหนจะเท่าอยู่ที่บ้านเรานะครับถึงจะตกงานยังไงก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็ยังเป็นไรอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่เป็นไรก็ยังเป็นไรเหมือนเดิมนั่นแหละครับ นี่ก็คือความ สามัคคีของชาวช้างนะครับชาวช้างของเรานะครับว่างๆก็มาช่วยกันนะครับ ช้างก็ได้อิ่ม ควานก็จะได้มีรายได้ด้วยนะครับ โอ้เป๊ปซี่บอกว่าขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยนะครับขอหน่อย ขอกินแล้วนะครับพลายเป๊ปซี่ของเรานะครับ อ่ะเอาแล้วครับโยก โยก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 แล้วนะครับโอ้
หิวครับหิว
นี่โยกหิวใช่ไหมครับ
หิวแรง
ถ้าโยกนอนเป็นยังไงครับ
ยกนอนต้องกลางคืนครับ
<laughs> โยกนอนต้องกลางคืนนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับนี่โยกเล่นกันนะฮะ
เพื่อนเยอะๆนี่พี่หนุ่มจะช่วงนี้จะยังไม่ออกมาหานะครับ นอกจากพี่แป๊บซี่นะครับยังไม่กล้าเอาเชือกไหนเข้าไป
ไงก็ฝากติดตามในช่องช้างของเราทุกๆช่องด้วยนะครับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
พี่หนุ่มของเรา
ยังไงก็1ไลค์1กำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณที่ไม่ทิ้งชาวช้างนะครับขอบคุณมากครับ นี่ ด้วย2ตัวนี้สิ ดูครับดูครับโยกหน้าช้างเลยนะครับไม่ได้สนใจใครเลยนะครับ โอ้ ขวัญเมืองอายุกี่ปีแล้วครับขวัญเมืองนี่ โอ้ย นี่ก็วันนี้ยังไม่ได้ถามควานขันเลยนะครับว่าควานได้ไปเก็บ ขี้ของปู่ทองใบหรือยังครับวันนี้นะครับ
ดูว่าพี่เป๊ปซี่ของเรานี่หาของกินตลอดเลยนะครับ
วันนี้ไปเก็บทำความสะอาดปู่ทองใบหรือยังครับ โอ้สงสัยจะไม่ได้ยินนะครับกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนนี้จะเป็น อันยีนะครับอันยี ถ้าเรียกให้หลานก็ตาเกตนะครับ คนดูแลพลายหนุ่มสุรินทร์นะครับถึงเกยังไงก็ยังมีไฟนะครับ
ก็ซื้อได้ครับที่
สุดยอดมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช้างหนุ่มหรือช้างชราช้าง พิกงพิการเลี้ยงได้หมด
เลี้ยงได้หมดครับผม
เลี้ยงได้หมดนะครับ
เลี้ยงได้หมดเลี้ยงเคยเมาได้ด้วย
อ๋อ
รู้มั่งที่นางวังเนี่ยบอก
ฮะ วันนี้ป้าป๋าไม่ได้อยู่ครับวันนี้
ป้าป๋าไม่เห็นเลยผมไปเรียกหาไม่เห็นเลย
ครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ฝากช้างไว้อยู่ครับ เดี๋ยวจะไปดูช้างข้างบนนะครับเพราะว่าแต่ว่าได้ยินว่ามี พี่เลนดูแลอยู่ข้างบนแล้วนะครับก็ ยังไม่ได้ไปดูนะครับวันนี้นะครับ
น้องสาวหรือพี่สาว
อ๋อนี่น้องสาวครับ คนที่อยู่เป็นน้องสาวครับ หนุ่มสุรินทร์มานอนคืนอยู่นี่กี่คืนแล้วเนาะหนุ่มสุรินทร์นี่2 คืนแล้วนะครับ2 คืนแล้วนะครับนอนนี่นะครับหนุ่มสุรินทร์นะครับ ยังไม่ได้กลับบ้าน20 หลังนะครับ เพราะว่าอยู่นี่ครับอยู่ดีกินดีนะครับ มีเพื่อนเยอะนะครับอยู่ข้างบนเงียบนะครับ <laughs> อยู่ข้างบนเงียบนะครับไม่มีเพื่อนนะครับแต่อยู่ข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวคนนั้นมาหาเดี๋ยวคนนี้มาหานะครับก็เป็นความสุขเหมือนกันเหมือนคนเรานะครับอยู่คนเดียว โดดเดี่ยวเปลี่ยวกายสบายแต่ไม่สนุกนะครับอยู่สองครองทุกทั้งสุขทั้งสบายนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> คนเรา ช้างก็เหมือนกันนะครับช้างก็เหมือนกัน ถ้าอยู่แล้วไม่มีเพื่อนก็เหมือนกับอยู่คนเดียวในป่าช้านะครับมองซ้ายก็ไม่มีเพื่อนมองขวาก็ไม่มีเพื่อนนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับก็ ถ้าอยู่ด้วยกันเยอะๆก็มีความสุขนะครับเวลากินข้าวกินอาหารเหมือนกันนะครับ คนเราเวลากินข้าวคนเดียวมองซ้ายมองขวาพอแล้วครับว่า ถ้า อยู่หลายๆคนนะครับอันนั้นก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยนะครับ มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ดูครับโอ้โห อ้อนกินเหลือเกินนะครับเป๊ปซี่นะครับ กินสมกับตัวเขานะครับตัวเขาใหญ่นะครับ ของเราตัวเล็กนะครับกินไม่ค่อยเยอะนะครับ
เอาพอดีกินแมน
ตัวนี้กินไม่ค่อยเยอะครับกินไม่ค่อยเยอะกินแล้วก็คายนะครับเอาแต่น้ำ
ตัวนี้จะเป็นรักษาหุ่นครับ
อันนี้เป็นหุ่นนายแบบนะครับหุ่นนายแบบพลายแซมสันของเรานะครับหุ่นนายแบบนะครับจะกินอะไรต้องคิดพิจารณาก่อนนะครับ นี่ดูครับดู
นะครับตอนนี้อีก
ดูครับดูครับ อันนี้ก็ แม่บ้านของพลายเป๊ปซี่นะครับมาป้อนพี่แซมของเรานะครับขอบคุณมากนะครับ
มากเลยพี่แซม
แล้วก็ขอบคุณแม่แม่ FC และก็ผู้ใจบุญทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจริงๆ ที่ช่วยในอาหารช้างในครั้งนี้นะครับก็ขอให้FC นะครับทุกท่านทุกคนให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองกันทุกคนนะครับ เพื่อจะได้มาช่วยชาวช้างอีกเนาะขอบคุณมากๆจริงๆนะครับขอบคุณจากใจนะครับขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับขอบคุณมากๆครับ ให้ดูบรรยากาศ ในช่วงยามเย็นนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากโครงการของเราด้วยนะครับโครงการสร้างโรงพักช้างนะครับให้กับน้องๆช้างนะครับ ในซุ้มพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับหรือว่าสนใจปฏิทินนะครับ เพื่อสมทบทุนในการสร้างโรงช้างในครั้งนี้นะครับก็สามารถติดต่อเราได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามดูในช่องช้างทุกๆช่องด้วยนะครับสวัสดีครับ